พระผงรุ่นนี้นะครับเป็นพระผง หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ สุสานทุ่งทุ่งมนหรือว่าวัดเพชรบุรีนะครับเป็นพระผงที่ ลูกศิษย์จัดสร้างนะครับลูกศิษย์จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งไม่ทันหลวงปู่นะครับไม่ทันหลวงปู่เป็นพระผงที่จัดสร้างหลังที่หลวงปู่มรณภาพ แล้วนะครับ ก็เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับมีตัวหนังสือว่าหลวงปู่หงอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีเหมือน เม็ดเป็นเม็ดไข่ปลาล้อมรอบ เต็มเลยนะครับก็คือเต็มกรอบตรงนี้นะครับ เป็นพระผงที่ จัดสร้างมาและเหมือนหลวงปู่นะครับใบหน้าหลวงปู่ เหมือนเลยนะครับมีมิตินะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระพรหมนะครับเป็นพรหมสีหน้า แล้วก็มีตัวหนังสือด้านล่างว่าเป็นหน้าเมตินะครับเป็นพระคาถาที่ จะเรียกว่าประจำตัวหลวงปู่หงก็ว่าได้เพราะหลวงปู่ท่าน บอกให้ลูกศิษย์ภาวนาหรือว่าท่องคาถานี้นะครับเป็นคาถาพระแม่ธรณี เป็นคาถาน้ำนมพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีการตอกโคดนะนะครับ ตอกโคดนะ นี่นะครับตอกทุกองค์นะครับเป็นพระผงที่มีการจัดสร้างเพื่อแจกนะครับเพื่อแจก เพื่อแจกแล้วก็ การปลุกเสกนะครับการปลุกเสกก็ จะเรียกได้ว่า ปลุกเสกหลายพิธีมากนะครับหลายพิธีมากนะครับ ทั้งภาคกลางนะครับภาคกลางก็ ไปหลายที่นะครับหลายที่สำหรับผู้จัดสร้างก็ นำไปเข้าร่วมพิธีปลุกเสกหลายที่นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีพระอาจารย์นาดีนะครับที่ทาง คณะผู้จัดสร้างไปขอความเมตตาของพระอาจารย์นาดีท่านก็ปลุกเสกให้ด้วยหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกรุ่นนี้ก็เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆมีรายชื่อสำหรับที่ทางผู้จัดสร้าง มีรายการนะครับก็ น่าจะเลยหนึ่งหน้ากระดาษได้นะครับหนึ่งหน้ากระดาษของกระดาษประมาณกระดาษ เอ สี่ ได้ว่านำไปเข้าร่วมพิธีที่ไหนบ้างนะครับเยอะมากๆนะครับ เป็นพระผงที่ ไม่มีมูลค่าในการเช่าหาบูชาครับเพราะเป็นเป็นการ จัดสร้างเพื่อนำมาแจกจ่ายนะครับ แจกจ่าย นี่นะครับ เป็นพระผงที่ น่าเก็บอีกองค์หนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าไม่ทันหลวงปู่ หมายถึงไม่ทันหลวงปู่หงส์ปลุกเสกนะครับ แต่ว่าได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่ ร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ โดยคณะผู้จัดสร้างก็ไปขอความเมตตา หนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์นาดีอินทปัญโญนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายที่ท่านปลุกเสก ชุดของพระผงนี้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการนำเสนอวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่หงษ์หลังพรหมพระพรหมนะครับ พระพรหมสีหน้า แต่ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายหลายรูปนะครับที่เข้าพิธีปลุกเสกนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ